สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์เจนเปิดลิขิต ผู้เชี่ยวชาญในศาสตร์ธูปพยากรณ์ ศาสตร์ภาพเขียนที่หายไปของนอสตราดามุส และศาสตร์แห่งตัวเลข ดิฉันจะมาทำนายดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วัน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดวงชะตาของคุณในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะมีชีวิตชีวาเป็นพิเศษ โดยเฉพาะผู้ที่เกิดวันจันทร์ท่านใดที่กำลังโสดอยู่ คุณมีโอกาสที่จะเจอคนอายุน้อยกว่า หรือมีฐานะทางสังคม หรือวุฒิภาวะที่น้อยกว่าคุณ เข้ามาขายขนมจีบ และที่สำคัญ คุณรู้สึกดีกับเขาหรือเธอด้วยสิในเรื่องของการงานและการศึกษาต่อ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นมีโอกาสอย่างมากในเดือนพฤษภาคม โดยเฉพาะในเรื่องของการศึกษา หากคิดจะเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการเรียนเพื่อรู้ หรือการเรียนเพื่อต้องการที่จะนำผลการเรียนนั้นไปทำธุรกิจหรือต่อยอด ก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีแต่ในด้านการงานผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นต้องระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก งานที่จะต้องใช้การตัดสินใจกับคนหมู่มาก อาจจะทำให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นเกิดความไม่มั่นใจในตัวเองได้ ในด้านการเงินค่ะ ผู้ที่เกิดในวันจันทร์นั้นเงินยังผ่านมือเข้าอย่างคล่องตัว เพียงแต่ต้องระวังในเรื่องของการใช้จ่ายกับของชิ้นใหญ่ หรือเงินก้อนใหญ่ รวมถึงต้องระวังการใช้เงินเพื่อเข้าสังคมด้วยสีนำโชคของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ ประจำเดือนพฤษภาคม นั่นคือสีเหลืองและสีดำค่ะ เลขนำโชคของผู้ที่เกิดในวันจันทร์ คือเลขแปดและเลขสี่ และอาหารที่ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นทานแล้วจะมีพลังและจะมีแรงบันดาลใจ ต้องเป็นอาหารจำพวกเส้น การทำบุญของผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นเน้นทำบุญเกี่ยวข้องกับคนตาบอด และคนพิการจะดีมากๆ ส่วนเครื่องดื่มที่นอกจากดับกระหาย แล้วยังทำให้ผู้ที่เกิดวันจันทร์นั้นมีความสุข รวมถึงเสริมดวงชะตา นั่นคือน้ำตาลสด หรือน้ำมะพร้าวสดนั่นเองค่ะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอังคาร ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีค่ะ ในการลงทุน หรือการเจรจา เกี่ยวข้องกับเอกสาร เกี่ยวข้องกับการค้าขาย เกี่ยวข้องกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สำเร็จดีค่ะ แต่ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นต้องระวังในเรื่องของการจับปลาสองมือ ในเรื่องการงาน หากคุณมีงานประจำอยู่ และอยากจะทำงานเสริม ต้องแบ่งเวลาให้ดีค่ะ มีโอกาสที่จะผิดพลาด หรือพักผ่อนน้อย เอางานนู้นงานนี้มาปนกัน จนทำให้เกิดปัญหาได้ ในเรื่องของความรักนะคะ ผู้ที่เกิดในวันอังคารนั้นโดนผู้ใหญ่สกัดดาวรุ่งค่ะ รักใครชอบใครผู้ใหญ่ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ หรือว่าอาจจะมีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการพูดการเจรจา โดยเฉพาะผู้ที่เกิดวันอังคารท่านใดมีคู่หรือมีแฟนที่อายุมากกว่าแล้ว ต้องระวังในเรื่องของการใช้เหตุผล อาจจะมีปัญหาเถียงกันได้ค่ะ ด้านการเงินของผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ ยังจัดระเบียบการเงินได้ด้วยดี เพียงแต่ต้องระวังสักนิดหนึ่งเกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชค ในเดือนพฤษภาคมผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นการเสี่ยงโชคไม่เด่นเท่าที่ควรนั่นเองค่ะ สีที่จะนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารในเดือนพฤษภาคม นั่นคือสีแดงและสีส้ม เลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันอังคารนั่นคือเลขเก้าและเลขศูนย์ ส่วนอาหารที่ทำให้ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นทานแล้วนะคะ นอกจากจะมีประโยชน์ต่อร่างกาย คุณนั้นนะคะจะมีโชคในเรื่องของการเงินด้วย นั่นก็คืออาหารทะเลค่ะ และการทำบุญที่ทำให้ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นรู้สึกโล่งสบายใจ เหมือนกับหลุดอะไรออกไป นั่นก็คือการทำบุญเกี่ยวข้องกับโลงศพ หรือผ้าขาวห่อศพนั่นเอง และนะคะเครื่องดื่มที่ทำให้ผู้ที่เกิดวันอังคารนั้นทานแล้วดื่มแล้วจะนะคะมีในเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยม ลองดื่มน้ำสมุนไพรดูนะคะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพุธ หรือผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืน ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก่อนอื่นอาจารย์ต้องบอกก่อนนะคะว่าผู้ที่เกิดในวันพุธหรือพุธกลางคืนนั้น จะมีโอกาสโดนศัตรูเก่า โดนคนที่เรารู้สึกว่าเขานั้นไม่หวังดีต่อเรา มาทำให้เรานั้นปวดหัวในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่พฤษภาคม ดังนั้นผู้ที่เกิดวันพุธหรือพุธกลางคืนนั้น ควรปล่อยใจให้ว่างค่ะ ไม่สามารถหนีข้อกรรมที่เกี่ยวข้องกับการติฉินนินทา การให้ร้าย หรือการประชดประชันนี้ได้ นอกจากการทำบุญเท่านั้น รวมถึงในเรื่องของการงานนะคะ ผู้ที่เกิดวันพุธหรือพุธกลางคืนนั้น ยังมีโอกาสนะคะ ที่จะต้องทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำ การงานของคุณนั้นถึงจะประสบความสำเร็จและทันเวลาแต่สำหรับเพื่อนร่วมงานนั้นไม่ต้องห่วงอะไร เพียงแต่ผู้ที่เกิดวันพุธหรือวันพุธกลางคืนอย่าไปคิดมาก อย่าไปคิดว่าคนนู้นจะคิดอย่างเราอย่างไร คนนี้จะคิดกับเราอย่างไร ทำงานและทำใจให้สบาย และงานของคุณนั้นจะออกมาดีค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ผู้ที่เกิดในวันพุธหรือพุธกลางคืนนั้น หากมีคู่นะคะ มีโอกาสที่จะมีข่าวดีค่ะ เกี่ยวกับการมั่น เกี่ยวกับการตกลงเป็นแฟนกัน เกี่ยวกับการย้ายไปอยู่คอนโดอพาร์ตเมนต์หรือบ้านเดียวกัน รวมถึงข่าวการแต่งงานก็เป็นข่าวที่ดีสำหรับคุณ ด้านการเงินนะคะ ยังมีปัญหาเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสุขภาพนะคะ ของผู้หญิงที่อยู่ในบ้านคุณ หรือผู้หญิงที่อยู่รอบตัวคุณนั้น อาจจะทำให้ผู้ที่เกิดในวันพุธหรือพุธกลางคืนนั้นเสียเงินได้นั่นเองค่ะ และสีนำโชคของผู้ที่เกิดในวันพุธหรือพุธกลางคืนในเดือนพฤษภาคมนั่นคือสีเขียวและสีฟ้า เลขนำโชคของคุณคือเลขหนึ่งและเลขหก และผู้ที่เกิดวันพุธหรือพุธกลางคืนนั้นควรจะทานอาหารจำพวกไข่ ไข่ดาว ไข่เจียว ไข่ต้ม ไข่ตุ๋นจัดไปค่ะ ในเดือนพฤษภาคมเฮงแน่นอน และการทำบุญนะคะ ก็อย่างที่อาจารย์บอกว่าคุณนั้นจะเสียเงินเกี่ยวข้องกับเพศหญิงในบ้าน การทำบุญเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการเสียเงินนั้น เน้นการทำบุญเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาล การทำบุญเกี่ยวข้องกับคนป่วย การทำบุญนะคะ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการสร้างโรงพยาบาลสร้างสถานีอนามัยนี้ดีที่สุดค่ะ และเครื่องดื่มนะคะ ผู้ที่เกิดวันพุธและพุธกลางคืนควรดื่มน้ำผลไม้ หรือเครื่องดื่มที่มีรสเปรี้ยวจะส่งเสริมดวงชะตาของคุณได้อย่างดีค่ะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เดือนนี้นะคะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นเรียกได้ว่ามีแสงสว่างส่องมาถึง โดยเฉพาะพลังที่เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะมีโอกาสได้ไปแสวงบุญ มีโอกาสที่จะได้ร่วมบุญใหญ่ มีโอกาสที่จะได้ทบทวนและคิดพินิจพิจารณาด้วยเหตุผลด้วยสติมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้การทำงานของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ การงานของคุณนั้นจะมีความเมตตาและมีเหตุผลเป็นพิเศษ การทำงานร่วมกับคนหมู่มากนั้นนะคะ คุณนั้นยังค่อนข้างที่จะโดดเด่น เพียงแต่ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้นต้องระวังสักนิดนึงเกี่ยวข้องกับการพูดจาค่ะ การหลีกเลี่ยงการปะทะเป็นสิ่งที่คุณนั้นควรที่จะต้องทำ ถ้ารู้ว่าการพูดไปแล้วพูดด้วยเหตุผลแล้ว คนที่คุณคุยด้วยไม่รับฟังนิ่งไว้ดีเสียกว่าค่ะ แต่ในเรื่องของการเงินมีการสับสนขึ้นค่ะ ก็คือว่าคุณไม่รู้ว่าจะใช้เงินซื้อสิ่งนี้ดีหรือเปล่า หรือสิ่งที่คุณนั้นซื้อมาเนี่ยจะคุ้มค่ากับเงินที่คุณนั้นเสียไปหรือเปล่า มันเลยทำให้ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสนั้นมีความรู้สึกว่านิ่งๆ มีความรู้สึกว่าเอ๊ะ เราเนี่ยจะได้คุ้มเสียเรื่องการเงินหรือเปล่า ดังนั้นก่อนที่จะซื้อหาอะไร อาจารย์อยากให้ผู้ที่เกิดในวันพฤหัสนั้นนะคะ คิดทบทวนให้ดีค่ะ ถ้านะคะไม่ได้จำเป็นอะไรกลับไปคิดที่บ้านก็ได้นะคะ ไม่ต้องด่วนซื้อรีบซื้อ เดี๋ยวจะเสียใจทีหลัง ในเรื่องของความรักนะคะ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นยังมีความไม่ชัดเจนค่ะ มีนะคะ เอ่อ ความรู้สึกว่า เอ๊ะ นะคะ ระแวงคนที่รักอยู่ตลอดเวลา หรือมีความรู้สึกว่าใจของคนที่รักคุณนั้นอาจจะไม่ได้มีคุณอยู่ในใจเขาหรือเธอเพียงคนเดียวนั่นเองนะคะ ต้องให้สติและพินิจพิจารณาให้ดีนะคะ ดังนั้นการทำบุญการสวดมนต์ การนั่งสมาธิการเดินจงกรมเป็นสิ่งที่ผู้ที่เกิดวันพฤหัสควรจะทำในเดือนพฤษภาคมค่ะ และสีนำโชคนะคะ ที่จะทำให้จิตใจของผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นสบายๆนั่นก็คือการสวมใส่เสื้อผ้าสีม่วงหรือสีขาว เลขนำโชคของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสเป็นเลขสามและเลขห้า อาหารจำพวกนึ่งค่ะหรือตุ๋นนะคะ แล้วก็อาหารนะคะที่ทานแล้วนะคะ โดยเฉพาะพวกปลานึ่งนะคะ เป็ดตุ๋นไก่ตุ๋นจะทำให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสอารมณ์ดีขึ้น การทำบุญนะคะ เน้นไปเลยค่ะ การทำบุญเกี่ยวข้องกับผู้สูงอายุนะคะ การทำบุญนะคะ เกี่ยวข้องกับการบริจาคของที่เราใช้แล้ว ให้กับคนอื่นนะคะ ดีที่สุด และเครื่องดื่มที่ทำให้ผู้ที่เกิดวันพฤหัสนั้นนะคะ ใจเย็นลงและมองทุกสิ่งทุกอย่างอย่างมีสติ ลองหาน้ำเฉาก๊วยค่ะ หรือน้ำจับเลี้ยงนะคะ น้ำใบบัวบกมาลองดื่มกันดูนะคะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขึ้นมาเลยนะคะว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นมีโอกาสค่ะ ที่จะได้โยกย้ายในเรื่องของที่ทำงาน มีโอกาสที่จะคิดเรื่องการโยกย้ายที่อยู่อาศัย มีโอกาสที่จะได้ซื้อบ้านใหม่ซื้อคอนโดใหม่เปลี่ยนอพาร์ตเมนต์ หรือมีโอกาสที่จะขยับขยายโยกย้าย ถ้าคุณมีบ้านอยู่แล้วมีคอนโดอยู่แล้ว มีโอกาสที่จะเสียเงินเพื่อซ่อมเพื่อปรับปรุงนะคะ แก้ไขในจุดที่มันเสียของบ้านและคอนโดของคุณ เรียกได้ว่าเป็นการปรับปรุงที่อยู่อาศัยครั้งใหญ่ รวมถึงถ้าคุณอยู่ที่ทำงาน ถ้าไม่ได้เปลี่ยนงาน คุณมีโอกาสที่จะโดนย้ายโต๊ะทำงานค่ะ อาจจะไปอยู่ในโต๊ะทำงานที่ดีขึ้น หรือมีโอกาสที่จะจัดแจงนะคะ ซ่อมโต๊ะทำงานใหม่ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเดือนพฤษภาคมของผู้ที่เกิดวันศุกร์อย่างดีค่ะ ในเรื่องของการเงินผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นยิ่งปกป้องเงินในกระเป๋าคุณเท่าไหร่ ก็ดูเหมือนว่าคุณต้องขุดเงินเก่ามาใช้เท่านั้น บางทีการที่ใช้เงินแบบมีแบบแผนมากเกินไป ระวังตัวมากเกินไป มันจะทำให้เหมือนกับว่าคุณนั้นยิ่งอึดอัดและยิ่งอยากจะหาโอกาสนะคะ ในการที่จะใช้เงินที่มีอยู่ ดังนั้นปล่อยตัวตามสบายค่ะ การเงินนะคะ มีเข้าก็มีออก แต่จัดสมดุลให้ดี อย่าไปเคร่งเครียดนะคะ อย่าไปซีเรียสกับมันนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงิน ด้านความรักนะคะ มีโอกาสถ้าใครอกหักในเดือนพฤษภาคมนับไปเลยค่ะ ไม่เกิน สิบห้า วัน คุณมีโอกาสที่จะได้พบรักใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะคะ ไอ้คนเก่าปล่อยไปนะคะ ไม่มีทางกลับมาหรือกลับมาเนี่ย ก็จะกลับมาในลักษณะที่ว่าเป็นก้างชิ้นใหญ่เพื่อขวางไม่ให้คุณนั้นมีความสุขกับคนใหม่ ดังนั้นใครที่เลิกกับแฟนนะคะ หรือคนรักของคุณในเดือนพฤษภาคม ปล่อยไปเลยนะคะ ทำใจให้สบายนะคะ หลังจากนั้น สิบห้า วันมีคนใหม่ที่ดีกว่าแน่นอน ถ้าคนเก่ากลับมาง้อนะคะ คิดดูให้ดีนะ ไม่ใช่เรื่องที่เด่นในเรื่องของการง้องอนกัน สีนำโชคของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนพฤษภาคม นั่นคือสีชมพูและสีน้ำตาล เลขนำโชคของผู้ที่เกิดในวันศุกร์ประจำเดือนพฤษภาคมนะคะ นั่นคือเลขสองและเลขเจ็ด อาหารที่ผู้ที่เกิดวันศุกร์นั้นทานในเดือนพฤษภาคมแล้วดี อาหารจำพวกของทอด ยกตัวอย่างเช่นปลาทอดหมูทอดไก่ทอดทานกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวย ก็จะทำให้ผู้ที่เกิดในวันศุกร์นั้นนะคะ มีความสุขมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญค่ะ การทำบุญนะคะ โดยการบริจาคหนังสือ การให้ทุนการศึกษา การช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาส เป็นบุญที่ผู้ที่เกิดในวันศุกร์นั้นทำแล้วดีค่ะ รวมถึงเครื่องดื่มนะคะ ที่ผู้ที่เกิดในวันศุกร์นั้นทานแล้วหรือดื่มแล้วจะอารมณ์ดี ก็ต้องเกี่ยวเนื่องกับโอเลี้ยงชาดำเย็น กาแฟเย็น ชานะคะ ร้อนนะคะ รวมถึงโกโก้และโอวัลตินต่างๆค่ะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันเสาร์ค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดูเหมือนจะมีอะไรมากระแทกหัวอย่างจัง มีเรื่องให้คิดหนักตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่ห้าพฤษภาคม อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานปัญหากับคนรอบตัว แต่อย่าไปคิดอะไรมากค่ะ ถ้ามีปัญหาแล้วใช้วิกฤตให้เป็นโอกาส ยิ่งคุณแก้ปัญหาให้กับตัวเองมากเท่าไหร่ คุณจะเข้าใจตัวคุณมากขึ้นเท่านั้น และที่สำคัญนะคะ บอกได้เลยว่าในเรื่องของการเงิน ผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นโดดเด่นกว่าใครค่ะ การเงินนั้นจะไหลมาเทมานะคะ เราลงทุนอะไรไปได้คืนมาได้มากเท่าทวีคูณ รวมถึงนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนในเรื่องของการเงิน แต่ติดอยู่อย่างเดียวผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นหยิ่งค่ะนะคะ ถือทิฐิมากเกินไปไม่ยอมรับความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ จนบางทีหลายครั้งนะคะ ก็เหมือนกับเราดื้อรั้น แล้วก็เครียดแล้วก็ดิ้นรนไปด้วยตัวเอง ทางด้านความรักนะคะ ยังมีความรู้สึกสับสนลังเลอยู่ยังไม่มั่นใจ และยังไม่ชัดเจน ดูเหมือนคนนี้ก็ทำให้รู้สึกดี คนนั้นก็ทำให้รู้สึกอุ่นใจ มันเลยเหมือนกับว่าเกิดทางแยกเลือกใครไม่ได้ค่ะ ยังไงก็เลือกไม่ได้ในเดือนพฤษภาคมนี้ อย่างไรก็ดีนะคะ ก็รักษามาตรฐานในการพูดคุยในการคบกันไปก่อน แต่อย่าเพิ่งไปลงลึกว่าจะเลือกใคร เพราะว่าในเดือนพฤษภาคมนั้นดวงของคุณยังไม่มีโอกาสที่จะได้เลือกนะคะ หรือได้หยุดอยู่ที่ใครนั่นเอง สีนำโชคของผู้ที่เกิดวันเสาร์ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ลองสวมใส่เสื้อผ้าสีเทาดู อาจจะเป็นสีเทาสว่างนะคะ เทาทึมๆนะคะ เทาดูเท่ๆนะคะ หรืออาจจะเป็นเสื้อผ้าจำพวกสีน้ำเงินก็เด่นไปอีกแบบหนึ่ง เลขนำโชคของผู้ที่เกิดในวันเสาร์นั่นคือเลขห้าและเลขสี่ค่ะ และอาหารนะคะที่ผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นควรจะทาน โดยเฉพาะตรงกับวันเสาร์วันที่ตัวเองเกิดในเดือนพฤษภาคมนั่นคือทานอาหารจำพวกมังสวิรัติค่ะนะคะ งดเนื้อสัตว์ทานได้ก็คือไข่กับนม การทำบุญนะคะด้วยการใส่บาตร การทำบุญด้วยการทำสังฆทาน โดยเฉพาะการทำสังฆทานยา การทำสังฆทานนะคะ เกี่ยวข้องกับผ้าไตรจีวรนั้นดีมากค่ะ และเครื่องดื่มนะคะ อยากให้ผู้ที่เกิดวันเสาร์นั้นดื่มน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าน้ำแร่ก็ได้นะคะ และที่สำคัญเดือนพฤษภาคมนี้งดน้ำอัดลมเด็ดขาด เพราะว่าสุขภาพของคุณในเกี่ยวกับในเรื่องของพวกช่องท้องกรดไหลย้อนยังมีอยู่ค่ะ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้านการงานของคุณนั้นมีโอกาสนะคะที่จะได้ปรับเปลี่ยนหัวหน้าหรือปรับเปลี่ยนความรับผิดชอบ ปรับเปลี่ยนทัศนคติในเรื่องของการงาน แต่ก็ไม่มีปัญหาค่ะ เพราะผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นสามารถปรับตัวได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคุณนั้นนะคะจะต้องติดต่อประสานงาน โดยการพูดให้มากกว่านี้ หรือพูดแล้วต้องเกิดผลประโยชน์ให้กับตัวคุณนะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับหมอ นะคะ ราชการพยาบาลนะคะ ผู้พิพากษาอัยการทนายความต่างๆ ต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะ และชีวิตของคุณนั้นจะดีขึ้นแน่นอน รวมถึงในเรื่องของการเงินนะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นนะคะ มีโอกาสที่จะใช้เงินเพื่อตัวเองมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ เพื่อหาความสงบให้กับตัวเองในเดือนพฤษภาคมเกิดขึ้นแน่นอน หรือนะคะการ เอ่อ ไปหาซื้อคอร์สนะคะ ระยะสั้นทำหน้าหนวดตัวนะคะ หรือทำให้ตัวเองนั้นดูดีดูมีความสุข ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ทำแน่นอนทำแล้วดีค่ะ ความรักนั้นนะคะ ดูเหมือนว่าคนที่เรารักนั้นจะไม่ค่อยสนใจเรา แต่คนที่เราไม่ได้รู้สึกดีด้วยก็จะเดินเข้ามาอยู่ใกล้เราจนทำให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นอึดอัดได้ ดังนั้นนะคะ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นต้องชัดเจนกว่านี้ค่ะ ถ้าคุณไม่ชอบใครนะคะ อย่าไปคบเขาหรือคุยเขานะคะ เพื่อรอให้อีกคนหนึ่งสนใจ เพราะมิฉะนั้นนะคะ คุณอาจจะได้สร้างบาปนะคะ ให้กับอีกคนหนึ่งได้นะ สีที่จะทำให้ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นั้นสวมใส่และจะนำโชคในเดือนพฤษภาคมนั่นคือสีเขียวอ่อนหรือสีขาวนั่นเองค่ะ เลขนำโชคของผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นั่นคือเลขสองและเลขเก้าและอาหารนะคะที่ทานแล้วนะคะ นอกจากทำให้คุณนั้นมีความกระชุ่มกระชวย ทำให้คุณนั้นนะคะ ประสบความสำเร็จหรือคิดอะไรก็สมปรารถนาในเดือนพฤษภาคม อาหารรสจัดค่ะ จัดไปเลยต้มยำนะคะ ยำส้มตำนะคะ รสจัด รสจัดไม่ได้หมายถึงเผ็ดนะ รสจัดอาจจะหมายถึงรสเข้มข้น รสเปรี้ยวก็ได้นะคะ การทำบุญของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ควรทำบุญนะคะ เกี่ยวข้องกับสัตว์ค่ะ สุนัขจรจัด แมวจรจัด สัตว์อนาถาต่างๆ หรือบางทีเราเห็นใน Facebook เขานะคะ บอกว่าเออเนี่ย ตอนนี้อยากจะระดมทุนช่วยค่ารักษาน้องหมาน้องแมว ก็ช่วยเหลือได้นั่นเอง และเครื่องดื่มนั้นก็หนีไม่พ้นค่ะ น้ำสับปะรดนะคะ เพิ่มความนะคะ เขาเรียกว่าซ่าให้กับตัวคุณรวมถึงน้ำลำไยค่ะ ก็ปรับนะคะ ในเรื่องของพลังธาตุให้กับตัวคุณนั่นเองค่ะ